แค่ได้มาบ้านเธอในวันนั้น แค่ได้กินข้าวกันแค่มื้อเดียว เปลี่ยนชีวิตที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน นั่นเอง ไม่อยากอยู่นานๆอีกสักเท่าไหรแต่เธอมามัดมาผูกตัวฉันไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เดินลงเตียงก็พอไว้ แต่ถูกเธอจ้วงไปไม่ลุกเลย กลิ่นอาหารไม่น่าทานเลย แกงอะไรมีหนู เปลี่ยนชีวิต ฉันไป ไม่อยากอยู่นานๆอยากตายแล้วกู วันพรุ่งนี้ไม่รู้จะเจออะไร ฉันไม่เคยรำไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้โดนไฟช็อตร่างกาย เมื่อได้โดนเธอตัดนิ้วทั้งมือ ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปเลยแล้วกัน ให้พวกมึงเอาไปเล่นกัน เรื่องของมึง จะเอากูไปทำอะไร เอ่ออย่าลืมไป follow ที่ Twitch และติดตามลิงก์ที่ description ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ